ครับผมนี่คือการถ่วงล้อของ Benz SLC 250 กับยาง Pirelli ตัวท็อปเส้นละเกือบ 20,000 บาท เดี๋ยวอันนี้เจ้าของร้านถ่วงเองเลยนะครับถ่วงดูเลยนะครับ ถ่วงดูเองเลยครับ ถ่วงเลยครับ โอเคเดี๋ยวจะถ่วงให้ดูเลยนะครับถ่วงโชว์เลยนะครับ อันนี้45นี่25เราก็ต้องเอาให้มันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับถึงจะอยู่ได้25 30 45เดี๋ยวก็ไล่ก่อนนะครับทีละข้างเลยครับ ไม่มีการมามั่วนิ่มนะครับเจ้าของร้านทำเองเลยนะครับ ไม่ต้องถามนะว่าเจ้าของร้านเก่งเปล่า ต้องถามผมนะว่าเจ้าของร้านเป็นงานแล้วว่าเก่งเปล่า ดูงานเอาแล้วกันครับผม งานยากๆต้องผมเองเท่านั้น โอเคไล่ไปแล้ว เรียบร้อย กี่นาทีแล้วครับช่าง
1 นาทีครึ่งครับ
โอเคไปเรื่อยๆครับยิงยาวๆไปครับ ยิงยาวๆไปครับ ถ่ายให้ลูกค้าเห็นเลยครับว่าเจ้าของร้านทำเองนะครับเจ้าของร้านทำเองนะครับไม่ได้มั่วนะครับ ผมกล้าพูดว่าเจ้าของร้านยางส่วนใหญ่ไม่เป็นครับไม่เป็นงานครับผม ผมเป็นเจ้าของร้านที่เป็นงานครับผมเป็นช่างใหญ่ที่ร้านเองครับ ไม่มีการมั่วครับผมทำให้เห็นเลยว่า คนมีฝีมือเขาทำกันยังไง ไม่ต้องไปคุยมากครับผม ฝีมือเป็นไงทำอย่างนั้นเลยครับ คุยมันไม่มากให้มันมากเรื่อง ทำเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับถ่ายจนฝ่า เครื่องเราจะเป็นศูนย์ครับศูนย์ศูนย์ก็คือผ่านนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายไปเรื่อยๆครับผมถ่ายไปให้มัน ถึงศูนย์เลยครับ ถึงศูนย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวหมุนอีกรอบนะครับผมเพื่อความชัวร์ เหลืออีก5นะครับผมใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกนิดนึงครับผม นี่เราทำโชว์เลยนะครับ ไม่มีการมาแบบ แต่งภาพเหมือนคนอื่นเขาผมไม่ทำโชว์เลย อันนี้เราเรียกเจ้าของร้านเป็นงานจริงครับ ไม่มีการเอามั่วเอ้ยบางส่วนใหญ่บางที่เจ้าของร้านไม่ค่อยเป็นงานใช่ครับผม เจ้าของร้านเขาคงไม่มาเหนื่อยเหมือนผมเหมือนเจ้าของร้านอย่างผมหรอกครับเขาไปนั่งห้องแอร์เย็นๆสบายสะชี้นิ้วสั่งลูกน้องไปผมอะ เป็นเจ้าของร้านที่เหนื่อยที่สุดแล้วมั้งในประเทศไทยเนี่ยจริงๆผมกล้าพูดเลยว่าเหนื่อยมากด้วย นะถ้าคนไม่ใจรักจริงอะทำไม่ได้นะครับ งานยางนี่เหนื่อยมาก เป็นศูนย์แล้วนะครับเป็นศูนย์แล้วนะครับดูก่อนนะครับ ถ้าตั้งเป๊ะนะยังไงกดให้ตายยังไงก็เป็นศูนย์ ช่างถ่าย ตากล้องถ่ายร้อนแล้วครับว่านิ่งปึ๊กนิ่งปึ๊กนิ่งปึ๊ก มาถ่ายมาจับนี้ดูแล้วครับ อันนี้จะงานผ่านนะครับ ศูนย์ ถ้าไม่ผ่านมันจะไม่ลงด้วยศูนย์ครับผม โอเคลูกค้าท่านใดสนใจมาใช้บริการได้ครับจึงไพศาลการยางแอนด์แม็กอำเภอประโคนชัย 0816987777 08 087600 899เฮียตีครับ ขอบคุณมากครับผมโอเคครับ